Dance. Papaya salad is coming. <laughs> Papaya salad, anyone?
สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เป็นเช้าวันอาทิตย์ในกรุงเทพวันแรกของเพชรค่ะ ตื่นเช้ามาออกมาหาข้าวทานค่ะเพื่อนๆ มาดูคลองกรุงเทพกันค่ะ อันนี้เป็นรัชดาซอย3นะคะ ยังมีปลามีชีวิตอยู่ค่ะ เห็นปลาตอดอยู่ในน้ำค่ะเพื่อนๆ กำลังจะหาข้าวกินนะคะ แถวนี้ร้านส่วนใหญ่จะเปิดสายมั้งคะอ้อวันนี้เป็นวันอาทิตย์อาจจะหยุดกันบ้าง เห็นร้านข้าวฝั่งตรงข้ามแล้วค่ะ เป็นอาหารตามสั่งข้างทาง เดี๋ยวจะกินผัดกะเพราในกรุงเทพครั้งแรกนะคะเพื่อนๆวันแรก มาดูกันค่ะปลาดุกผัดพริกค่ะ
เผ็ดไหม
กลางๆค่ะ
โอเค
เรียกว่าปลาดุกผัดพริกอะไรนะคะ
ผัดพริกสดนี่แหละค่ะใส่ใบโหระพา
ผัดพริกสด ค่ะ ไฟแรง ค่ะ
ผัดพริกอ่อนปลาดุกค่ะเพื่อนๆ นี่จะเป็นอาหารเช้ามื้อแรกของเพชรในกรุงเทพนะคะ เมื่อคืนเพชรถึงโรงแรม 2 ทุ่มกว่าค่ะ ไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นไปได้ยังไงเริ่มออกจากคอนโดประมาณ 11 โมงครึ่งเช้านะคะ แล้วก็ไปถึงสนามบินบ่ายโมงค่ะที่จาการ์ตา ตั้งแต่ 11 โมงเช้า 10 โมงเช้า ยันเช้าวันนี้ค่ะ 24 ชั่วโมง เพชรเพิ่งจะได้มาทานข้าวเช้ามื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนเหนื่อยมากเลยค่ะ ลงเครื่องมาสตาร์ทรถเอารถไปล้างเช็คอินเสร็จแล้ว ดื่มน้ำแล้วนอนเลยค่ะ อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลนะคะที่ทำไม ตัวเพชรน้อยนิดเหลือเกิน ในบางครั้งค่ะเราก็ต้องอดทนเพื่อ วันรุ่งขึ้นค่ะ เพราะเราก็ต้องทำวิดีโอด้วยเดินทางด้วยขนของด้วยวางแผนของวันรุ่งขึ้นด้วยค่ะเพื่อนๆ ต่อด้วย Slurpee ใน 7-Eleven กันค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรเช็คเอาท์โรงแรมคืนแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาเกิดค่ะ เมื่อเช้าเพชรได้ เปิดรื้อของในรถทุกที่เลยนะคะ เพื่อจะหา สมุดธนาคารค่ะ สุดท้ายเราก็เพชรหาสมุดธนาคารไม่เจอค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง 3 เดือนที่แล้วยังจำได้เลยว่าเอาสมุดธนาคารไปอัปเดตที่ธนาคาร แต่วันนี้หาสมุดธนาคารไม่เจอค่ะ search Google บอกว่าถ้าหาสมุดธนาคารไม่เจอสมุดหายต้องไปสาขาที่เราเปิดบัญชีเท่านั้นนะคะ เพื่อแจ้งสมุดหาย ตอนนี้เพชรเลยต้องขับรถ 80 กิโล 90 กิโลค่ะ เพื่อจะไป ธนาคารที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วเจอกันที่อยุธยาค่ะเพื่อนๆ ขับรถมาครึ่งทางแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังผ่านหน้า มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ผ่านรังสิตมาแล้วค่ะ ขวามือก็จะเป็นตลาดไทยแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีแสงแดดนะคะ เมืองไทย ตามสภาพค่ะ เห็นรถเพชรไหมคะ
เพชรทำสมุดธนาคารหายนะคะเพื่อนๆ แล้วเข้า Google บอกว่าต้องไปสาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้น พอมาถึงเจ้าหน้าที่บอกว่า เปลี่ยนแปลงมา 1 ปีแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาสาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้น สามารถทำได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ขับจาก อยุธยาจะไปอ่างทองนะคะเพื่อนๆ ข้างทางก็เริ่มมี โรตีสายไหมขายแล้วค่ะเพื่อนๆ
กลับมาเล่าเรื่องธนาคารต่อนะคะ พอไปถึงเพชรก็แจ้งว่าชื่อตามพาสปอร์ตของเพชรชื่อนามสกุลนะคะ สะกดไม่ตรงกับหน้าสมุดธนาคาร อยากให้ธนาคารเปลี่ยนให้ตรงให้หน่อย เพชรแจ้งมาแล้ว2ครั้งเมื่อปีก่อนๆ ก็ไม่เคยเปลี่ยนให้ค่ะ เปลี่ยนที่หน้าเล่มแต่ในระบบไม่เปลี่ยนค่ะ เวลาคนโอนเงินมาจะต้องสอบถามเพชรตลอดว่า นามสกุลที่สะกดภาษาอังกฤษนี้ถูกต้องไหม เพราะว่า สะกดไม่ถูกค่ะในระบบแต่หน้าบัญชีที่ให้เพชรมาเนี่ยสะกดถูก คราวนี้เราจะมาขอ statement ย้อนหลังอะค่ะ เราก็อยากให้ภาษาอังกฤษตรงนี้สะกดให้ถูกให้ตรงกับพาสปอร์ตที่เพชรมีค่ะเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่บอกว่าได้เลยค่ะ แต่ต้องรอ 24 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะมาขอ statement ย้อนหลังได้ในชื่อใหม่นามสกุลใหม่ค่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาใหม่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรมาถึงอ่างทองแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เพชรมาทานรอบนี้รอบที่3แล้วค่ะ วิวสวยมาก มาดูวิวกันค่ะ ตอนนี้เพชรมาถึงอ่างทองแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจอดรถพาหลานสาวกับพี่สาวมาทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ บรรยากาศน่านั่งมากเลย เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้ๆบ้านที่เพชรอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตอนเด็กๆเพชรจะต้องออกไปทางโน้นค่ะ ท้องทุ่งนา น่านั่งมากเลยค่ะ บรรยากาศดี ได้มาแล้วค่ะ เส้นหมี่น้ำตกหมู
ชิมก่อนกิน
ของพี่สาวเป็นเส้น
เส้นเล็กเล็ก
เล็ก ของหลานเป็น
เส้นหมี่
เส้นหมี่ลูกชิ้นผักไปไหนหมดเนี่ย
<laughs> นี่ผักแพง ชิมของกลุ่ม น้ำตาลไหมล่ะ
แล้วกัน <laughs> เกี่ยว หิวจัดปะเนี่ย ข้าวเช้ากินอะไรมาวะเดี๋ยวนึกกัน อ๋อกินข้าวผัดปลาดุก ร้านข้างทาง 50 บาทที่กรุงเทพที่นี่ขายกี่บาท
เหมือนกัน
ทำไมราคาเท่ากัน
40 50
อ้าวกรุงเทพราคาเท่ากันเหมือนกัน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
อันนี้ทำอะไรนะ
กะละแม
กาละแม ที่ว่ามันอีกอะคั่วไปเรื่อยๆมันจะสีน้ำตาลเข้มๆอะเหรอ
อืม อืม
โหนี่ก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานเลยสิกว่าจะแห้งใช่ไหม
อืม อืม
นี่ขนาดทำมา ชั่วโมงกว่าแล้วยังสียังอ่อนอยู่เลย ตอนนี้เพชรมาอยู่บ้านพี่สาวค่ะเพื่อนๆ มาดูพี่สาวกำลังทำ กาละแม ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ทำอะไรครับ
เนี่ยปอกมะพร้าวเนี่ยให้มันเหลือ
อ๋อปอกมะพร้าว มะพร้าวอ่อนเหรอ อ่อนปะ
<laughs> แก่
อ้าว แต่เปลือกทำไมดูอ่อนนะ
ไม่เอาเนี่ยไอ้แก่
อ๋อ
อืม
ถ้าสมมุติเราปล่อยให้เปลือกสีน้ำตาลแล้วเรามาปอกจะเป็นมะพร้าวแกง
ซื้อ ซื้อ อืม
อันนี้มะพร้าวไว้ทำ
ไอ้นี่ดำเนิน
ดำเนิน
ดำเนินไส้ขนมเนี่ย
อ๋อ ใส่ขนม มะพร้าวแกงกับมะพร้าวทำขนมแยกกันเหรอ
แยก ทีนี้มันไอ้นี่ไง กะทิไม่ค่อยออกไง
อ๋อ
ดำเนิน
ไว้ทำขนม อ้าวเพิ่งรู้
อ่า
เพราะสมัยก่อนเห็นแต่มะพร้าวสีน้ำตาล
นั้นมะพร้าวแก่ ที่เรา ขูดกันนะขูดแกงอ่ะนะ อันนี้ดำเนิน <coughs>
ซื้อมาเหรอ
อืมซื้อเขาเมื่อกี้
ลูกละ เขามาขายหรือว่า
เราไปสอยที่ต้นเขามา
อ๋อ ไปสอยเอง
<laughs> เขาไม่อยู่ด้วย
อ้าว
ยังไม่ได้เคลียร์ตังค์
<laughs> เขาขายยังไงอะ
เขาขายลูกละ10 บาทแต่นี่ลูกมันเล็กแล้วมาครับต้องเนี่ยเดี๋ยวปอกเปลือกแล้วมาให้เขาดู ว่าลูกขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ เราสอยเองยังลูกละ10 บาท
ไม่ เมื่อก่อนนั้น10 บาทเขาสอยให้
อ๋อ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ เราไปสอยเองอะเขาไม่ว่างนะ
ก็เดี๋ยวก็เคลียร์เงินกัน
อืม เดี๋ยวจะเคลียร์เงิน
ออกแล้วก็จะได้ลูกเท่านี้
เนี่ย ได้ลูกเท่านี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ตอนก่อนนั้นเขาสอยเองให้ลูกละ10 บาท
ตอนนี้เพชรขับรถกลับมาถึงอยุธยาแล้วนะคะ ด้วยสภาพของร่างกายแบบ หน้าเย็นมากค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ นัดเจอกับ สามีนะคะ แฟนเก่า นัดมาเจอกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าเจอกันแล้วจะเป็นยังไง
เพชรนัดไว้ว่า